ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ 20 กว่าปีมาแล้วครับ ได้เกิดไฟไหม้ ไฟป่าเผาผลาญป่าบนทิวเขาไปหลายพันไร่แล้วก็ลุกลามต่อจนเผาหมู่บ้านที่มีชื่อว่า หมู่บ้านกาสลองหรือว่าตลาดกาสลองเนี่ย ปรากฏว่าบ้านเรือนของชาวบ้านนี่วอดวายไปถึง22หลัง แม้ว่าจะไม่ร้ายแรงถึงขั้นมีการเสียชีวิตของผู้คนแต่มันก็ได้สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินแล้วก็สร้างความตื่นตกใจให้กับชาวบ้าน เหตุการณ์นี้อยู่ในความทรงจำของชาวบ้านอยู่เสมอแม้ว่าจะผ่านล่วงเลยมาแล้วกว่า 20 ปีก็ตาม ในวงสนทนา ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าใครได้เอ่ยปากเรื่องไฟไหม้ตลาดกาสลองคราวนั้นขึ้นมา ก็จะมีการยกเอาเหตุการณ์ ต่างๆหรือว่ารายละเอียดที่แปลกๆของหมู่บ้านนี้มาเล่าให้ฟัง คนที่เล่าเรื่องนี้เป็นผู้หญิงชื่อมาเฟืองครับ เธอเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กแต่เธอจำเหตุการณ์คราวนั้นได้ทุกอย่างเลย เธอบอกว่าเธอเห็นภาพลูกไฟที่มันโยนตัวไปทางโน้นทีทางนี้ทีตื่นตาตื่นใจ ได้ยินเสียงผู้คนกรีดร้องวิ่งขนข้าวของหนีกันวุ่นวายเสียงเออาเอตโรให้ตามหากันหรือว่าให้ช่วยกันดับไฟนี่ดังอึงคะนึงไปหมด สมัยนั้นไฟป่าเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ บางทีมันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบางครั้งก็พวกชาวบ้านนั่นแหละจุดไฟขึ้นซะเองนะเพราะว่าไม่มีใครว่าใครเนี่ยเพราะทุกคนต้องทำมาหากินกันก็อยากจะได้ที่ดิน บางคนก็จุดไฟเผาป่าก่อนที่จะเตรียมพื้นที่เพาะปลูกหรือพอเก็บเกี่ยวพืชไร่หมดแล้ว ชาวบ้านก็เผาป่าอีก ยิ่งป่าในหน้าแล้งก็มีแต่ไฟไหม้ป่าเนี่ยให้เห็นทุกวัน เวลากลางคืนเนี่ยมองเข้าไปบนภูเขาจะเห็นไฟป่าไหม้ลามขึ้นไปเป็นสีเหลืองแสดวิ่งเป็นเส้นไปตามสันเขา ดูน่ากลัวด้วยน่าตื่นเต้น ทีนี้ไอ้วันนั้นน่ะ ไฟมันลามจากภูเขาข้ามมาถึงหมู่บ้าน ตอนพลบค่ำพอดี บางบ้านเขาเริ่มจุดไฟกินข้าวกินปลามื้อเย็นกันบ้างแล้วบางบ้านก็กำลังติดไฟหุงหากันอยู่ วัวควายก็อยู่ในคอกกันดี ไม่มีใครนึกสังหรณ์ใจว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นในอีกไม่กี่นาทีถัดมา ทีนี้พอมีคนสังเกตเห็นว่าไฟมันลามเข้าหมู่บ้านก็เริ่มมีเสียงตะโกนเรียกกันดังโวกเวกโวกเวก ปรากฏว่าไฟป่าเข้ามากินพื้นที่บ้านหลังแรกไปแล้ว ตอนนั้นลมร้อนหน้าแล้งพัดโชยมาได้จังหวะพอดิบพอดี พายุก็โหมให้เปลวไฟกลายเป็นลูกไฟหลายขนาดแต่ละลูกก็โยนตัวไปมาน่ากลัว บ้านเรือนของชาวบ้านหลังแล้วหลังเล่ากลายเป็นอาหารอันโอชะให้กับลูกไฟที่หิวกระหาย ท่ามกลางเหตุการณ์อันน่ากลัวนั้นพ่อเรียกหาลูกลูกเรียกหาแม่พี่เรียกหาน้องเสียงตะโกนดังอื้ออึงไปหมด ตอนนั้นไม่มีใครคิดจะดับไฟนอกจากจะรอให้มันสงบเองเพราะไม่รู้จะทำยังไง มีน้ำก็อยู่ในแม่น้ำสายเล็กๆแห้งขอดก็ห่างไปตั้งเกือบครึ่งกิโลเมตร ลำพังแค่น้ำจากถังบ้างกะละมังบ้างซึ่งเป็นภาชนะที่ชาวบ้านมีอยู่ก็ดับมันไม่ได้หรอกน้ำน้อย มันแพ้ไฟอยู่เป็นของธรรมดา แล้วก็อย่าได้ไปถามหาพวกรถดับเพลิงดับไฟอะไรเมื่อ20กว่าปีแล้วนะ เพราะว่าขนาดปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเอารถดับเพลิงจากตัวอำเภอให้วิ่งปุเลงปุเลงมาถึงหมู่บ้านกลางดอยนี้ได้ กินเวลาไม่ต่ำกว่าชั่วโมง มีเรื่องแปลกๆที่ชาวบ้านเขามักจะเอามาเล่ากันตอนหลังๆหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไป อย่างเช่นเรื่อง ป้าคำปันโปเนี่ย คือตอนที่ไฟไหม้นั้นป้าคำปันแกกำลังอาบน้ำอยู่ที่แม่น้ำพอได้ยินเสียงคนร้องว่าไฟไหม้แกตกใจรีบถอดผ้าถุงเปียกๆทิ้งกองไว้เสร็จแล้วก็วิ่งไปที่บ้านตัวเอง พอไปถึงบ้านในสภาพตัวเปล่าเปลือยผู้คนที่แตกตื่นกลางไฟไหม้อยู่ก็บอกยายคำปันแกไปนุ่งผ้าเสีย อารามตกใจป้าคำปันก็รีบแจนวิ่งกลับไปที่ท่าน้ำอีกนะแทนที่จะไปเอาผ้าถุงนุ่งแกคว้าแค่เข็มขัดเงินมาคาดเอวแล้วก็วิ่งกลับไปบ้านในสภาพตัวเปล่าเปลือยมีแต่เข็มขัดคาดเอวอย่างเดียวไปอีกครั้งหนึ่ง ไอ้เรื่องป้าคำปันโปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สร้างเสียงหัวเราะได้เสมอ เพราะว่าในยามที่ความทุกข์มันผ่านไปนานแล้ว แต่เรื่องของป้าคำปันเนี่ย คนชาวบ้านไม่ได้พูดถึงมากเท่ากับเรื่องของอีกคนหนึ่งนะ คือคนคนนี้เป็นผู้ชาย แล้วก็หายสาบสูญไปหลังจากที่เกิดไฟไหม้ตลาดกาสลองคราวนั้น หายไปเป็น10 ปี จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ชาวบ้านก็ไปตลาดในเมืองเขากลับมาเล่าให้ฟัง ว่าอีตาคนเนี้ย เดินตีอกชกหัวตัวเองอยู่ที่ท่ารถ คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นนายหนานเป็งนะ คนที่อยู่หมู่บ้านเนี้ยแล้วก็หายตัวไปจากหมู่บ้านตั้งแต่ไฟไหม้ครั้งนั้น ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย คำปันนี่มันเป็นคนฉลาดสึกจากพระได้ไม่กี่ปี ก็ยังได้รับความนับถือจากชาวบ้าน จนได้เป็นถึงแก่วัด หลักฐานบ้านช่องก็มั่นคงถ้าไฟไม่ไหม้ซะก่อนป่านนี้ทั้งหมู่บ้านไม่มีใครรวยเท่ามันหรอก ดูสิคนเราเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ ต้นดีแต่ปลายร้ายซะอย่างนั้น คำว่าแก่วัดเนี่ยเป็นตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งมีอิทธิพลไม่น้อยต่อชาวบ้านเพราะว่าคนที่ได้รับเลือกให้เป็นแก่วัดหรือว่ามัคคทายกในหมู่บ้านนี้นะ คนคนนั้นจะต้องได้รับการเคารพนับถือเท่ากับเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นหลักสำคัญให้กับชาวบ้าน เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านเลยทีเดียวเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเรียกแก่บ้านดูแลหมู่บ้านทั้งหมด ส่วนแก่วัดก็มีหน้าที่ดูแลวัดแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจต่างๆของวัดนั่นเอง คนที่จะเป็นแก่วัดได้เนี่ยไม่ใช่จะเป็นกันได้ง่ายๆเช่นว่าถ้าหากว่าแก่วัดคนเดิมหมดอายุขัยไปหรือว่าไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้แล้ว คนทั้งหมู่บ้านจะต้องช่วยกันเลือกแล้วก็มองหาคนใหม่กันเองในหมู่บ้าน คนผู้นั้นก็จะต้องเป็นคนดีทำตัวน่าเชื่อถือและที่สำคัญต้องเป็นคนที่ผ่านการบวชเรียนมาแล้วด้วย ซึ่งทางเหนือเขาจะมีคำใช้เรียกคนที่ผ่านการบวชเรียนนี้ว่าหนาน นำหน้าชื่อเสมอ ในคนนี้หรือว่าแก่วัดคนนี้ชื่อในหนานเป็งนะ ชาวบ้านเรียกเขาว่าหนานเป็งผีบ้า นะ ก็เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเดินสมสารกลับเข้ามาในหมู่บ้านนี้ คนที่ยังไม่เคยเห็นแกที่ท่ารถมาก่อนก็จะไปดูเด็กๆก็เดินตามหลังแกไปเป็นขบวนคอยแลบลิ้นปลิ้นตาล่อหลอกคนบ้าแล้วก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน มาเฟืองคนที่เล่าเรื่องนี้บอกว่าเห็นหนานเป็งเนี่ยในเย็นวันหนึ่งขณะที่เดินผ่านร้านค้าชุมชน เธอก็เห็น ชายแก่ผมขาวผมยาวเป็นกระเซิงหน้าตาเนื้อตัวสกปรกมอมแมมตัวเหม็นหึงเนี่ย นี่แหละนายหนานเป็งนี่แหละยืนบ่นพึมพำอะไรอยู่คนเดียวไม่รู้ที่หน้าร้านค้าชุมชนนั่นแหละเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะชี้ไม้ชี้มือไปตามเรื่อง ร้านค้าชุมชนแห่งเนี้ย แต่ก่อนเนี่ยเป็นของแก เป็นของแก เล่ากันว่าเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วบริเวณเนี้ย มันถูกไฟเผาผลาญจนราบพนาสูญไปในพริบตานะ ไม่หมดไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้สักหลังใหญ่ยุ้งข้าวขนาดใหญ่2ยุ้ง รถ6ล้อ2คันรถไถวัว6ตัวเล้าเป็ดเล้าไก่คอกหมูที่มีหมู20ตัว สัตว์ทั้งหมดถูกไฟคลอกตายในกองเพลิงอย่างน่าสงสารนะ สมบัติของนาย หนานเป็งนี่ทั้งนั้นเลย ชาวบ้านเล่ากันว่าตอนที่หนานเป็งเป็นแก่วัดอยู่นั้น เป็นช่วงที่หมู่บ้านค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ผลผลิตทั้งจากท้องทุ่งและจากดงดอยสร้างรายได้ให้ชาวบ้านอย่างเป็นกอบเป็นกำ ทีนี้เมื่ออยู่ดีมีสุขชาวบ้านก็มุ่งทำบุญกันยกใหญ่วัดก็มั่งคั่งเพราะว่ามีเงินจากศรัทธาชาวบ้านหลั่งไหลเข้าไปไม่ขาดสาย เมื่อชาวบ้านทั้งหมู่บ้านพร้อมใจกันจะสร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่เอาไว้ถวายวัด สำหรับใช้ในศาสนพิธีต่างๆ ทั้งกฐินผ้าป่าจากชาวบ้านและจากลูกหลานชาวบ้านที่ไปทำงานในแดนไกลต่างก็แห่แหน กันมา หาเงินเข้าวัดกันอย่างคึกคักแต่ละครั้งจะมียอดเงินบริจาคเป็นเงินหมื่นเงินแสนทั้งสิ้น ทุกคนทุกฝ่ายต่างร่วมแรงร่วมใจกันเต็มที่ หนานเป็งเองก็มีบทบาทไม่น้อยในการสร้างศาลาการประเรียนถวายวัดครั้งนั้น โดยมีหน้าที่นับเงินให้วัด รวมยอดเงินต่างๆรายรับรายจ่ายของวัด จำนวนเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ผ่านมือเขาผ่านไปผ่านมาอยู่เสมอ ชาวบ้านก็แกล้งล้อเขาบอกว่าเหมือนกับนายหนานเป็งเป็นนายธนาคาร แต่ตอนนั้นน่ะชาวบ้านไว้ใจแกรวมไปถึงเจ้าอาวาสผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คณะกรรมการชุดต่างๆก็ไว้ใจหนานเป็ง มีคนบอกว่าคงจะเป็นเพราะการสร้างศาลาการประเรียนคราวนั้นเนี่ยแหละที่ทำให้คนดีๆใจแตกแล้วก็ดีแตกได้ในที่สุด เพราะว่าเมื่อมีเงินจำนวนสูงๆมากๆมาผ่านมือล่อใจ ครั้งต่อไปก็เริ่มมีการยักย้ายถ่ายเทเกิดขึ้น จากคนเดียวก็ทำกลายเป็นขบวนการขึ้นมา ดังนั้นเมื่องานปอยหลวงฉลองศาลาการประเรียนวัดในเวลาต่อมาก็เกิดความขัดแย้งขึ้นในคณะกรรมการวัดและกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ในหนานเป็งนี่ มีเสียงซุบซิบในคณะกรรมการและชาวบ้านที่ได้รู้ได้เห็นพฤติกรรมมันไม่ชอบมาพากลของแกว่า เขาขายสมบัติวัดเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไปไม่รู้เท่าไหร่ ทั้งลักลอบขายพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดไปไม่รู้กี่องค์ และองค์ที่สำคัญที่สุดซึ่งชาวบ้านกราบไหว้บูชาสืบต่อกันมาเป็นร้อยร้อยปี หนานเป็งก็ยังอุ้มเอาไปขาย แล้วก็ไปซื้อองค์ปลอมมาประดิษฐานไว้แทน ข่าวลือเนี่ยเป็นความจริงเพราะว่าเมื่อมีการพิสูจน์กันในภายหลังปรากฏว่า พระพุทธรูปที่ชาวบ้านกราบกันปลกปลกอยู่ทุกวันนั้นหาใช่องค์เดิมไม่ แม้กระทั่งเงินถวายวัดเล็กๆน้อยๆในทุกวันพระซึ่งชาวบ้านบริจาคคนหนึ่ง10 บาท20 บาท นั้นเป็งก็จะรวบรวมใส่ถุงไว้แล้วเอาไปนับที่บ้าน พอตกเย็นก็เอามาลงบัญชีไว้ที่วัด ซึ่งชาวบ้านที่คอยจับตาดูแก่วัดคนนี้อยู่นี่ก็มักจะบอกว่าจำนวนเงินมันแตกต่างกันมากเลยกับที่ชาวบ้านเขาร่วมใจกันบริจาคไป มันน้อยกว่าความเป็นจริงเสมอ ใครๆก็บอกหนานเป็งเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นคนละคนอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำตัวเหมือนพวกผู้ร้ายมาเฟียที่เห็นในหนังนี่ คือเวลาเดินไปไหนมาไหนก็มีคนติดตามขนาบซ้ายขวา ทั้งๆที่เป็นแก่วัดนะเป็นมัคคนายกนะ มีตำแหน่งเหมือนกับรองกับเจ้าอาวาสอย่างนั้นแหละ ยังอุตส่าห์ ทำเรื่องนักเลงขึ้นมาหาพวกมาเดินขนาบยังกับเจ้าพ่อ แต่ก็ไม่มีใครกล้าปลดเขาออกจากตำแหน่ง ก็ใครจะกล้าล่ะเพราะว่าประชุมวัดเมื่อไหร่ ปรากฏว่ามัคคนายกหนานเป็งมีลูกน้องเหน็บปืนไปนั่งฟังด้วยทุกครั้งเชียว บ้านของหนานเป็งสร้างใหม่หลังใหญ่แล้วก็สวยที่สุดในหมู่บ้าน มีข่าวว่าเขาซื้อโน่นซื้อนี่ไม่เว้นแต่ละวัน พฤติกรรมของเขาน่ะเป็นที่น่าเอือมระอาแต่ก็ไม่มีใครกล้าว่ากล้าหือ คณะกรรมการวัดบางคนถึงกับออกอาการเป็นโรคหูหนวกตาบอดอย่างเห็นได้ชัด แต่คณะกรรมการบางคนก็เห็นดีเห็นงามไปกับเขาด้วย และใครที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากหนานเป็ง ก็ยิ้มวางก้ามขึ้นมาทันที ทีนี้ก็มีปู่ของมาเฟืองคนที่เล่าเรื่องเนี้ย ที่กล้าคัดง้างหนานเป็งในที่ประชุม แต่ว่าคนไม่มีพรรคมีพวกสนับสนุนมันก็ไม่มีความหมายอะไร แต่พอหลังจากไฟไหม้เท่านั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป หลังไฟไหม้ไม่นาน หนานเป็งหายไปจากหมู่บ้าน บ้างก็ว่าเขาไปอยู่กับลูกสาวคนเดียวที่กรุงเทพ บ้างก็ว่าเขากลับไปอยู่กับญาติพี่น้องที่จังหวัดอื่นเพราะว่าเขาเป็นคนจากถิ่นอื่นมาบวชอยู่ที่วัดนี้ พอสึกก็แต่งงานแต่งการกับคนในหมู่บ้านนี้ พอได้ลูกสาวหนึ่งคนเมียก็ตายไปเขาก็ส่งลูกไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ยังอยู่ที่ตัวเขายังอยู่ที่นั่นจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งจากวัดและชาวบ้านให้เป็นแก่วัด บางคนก็บอกว่าเขาเริ่มเป็นบ้าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ พอเห็นไฟเผาผลาญสมบัติตัวเองไปต่อหน้าต่อตาก็เลยทำใจไม่ได้ก็เลยหนีเตลิดไป ชาวบ้านก็ไม่มีใครติดตามถามไถ่ถึงหนานเป็งเพราะว่าต่างก็ยังตกใจในเหตุการณ์ไฟไหม้ แล้วก็วิตกถึงเรื่องของครอบครัวตัวเองกันทั้งนั้น ส่วนใหญ่ก็พากันคิดว่าดีซะอีกที่หนานเป็งไม่อยู่แล้ว อย่างน้อยวัดและหมู่บ้านจะได้เจริญขึ้นเสียที แต่ที่รู้กันก็คือหลังเหตุการณ์ไฟไหม้ได้ไม่นานนัก ลูกสาวของหนานเป็งก็มาที่หมู่บ้านแล้วก็ประกาศขายที่ดินแล้วก็ที่นาของพ่อ มีคนก็ถามถึงหนานเป็งแต่ลูกสาวก็บอกวกไปวนมาจนไม่มีใครรู้แน่ว่า ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยตกลงหนานเป็งอยู่ดีมีสุขยังไงไปทำอะไรหรือว่าอยู่ที่ไหน แต่ตอนนี้ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านรู้คำตอบดีแล้วว่า หนานเป็งไม่ได้อยู่ดีมีสุขเลย เขาเริ่มเป็นบ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้แต่ที่รู้กันเวลานี้ก็คือเขาเป็นบ้าไปแล้ว ภาพคนบ้าที่ทุกคนเห็นอยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่งเต็มที ถ้าเขาเป็นคนดีมาตลอดในวัยเนี้ยเขาควรจะได้อยู่ในบ้านที่พรั่งพร้อมมีลูกหลานห้อมล้อมได้รับการยอมรับนับถือจากชาวบ้านให้เป็นปูชนียบุคคลของหมู่บ้าน เหมือนกับแก่วัดคนอื่นๆซึ่งเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ชาวบ้านก็พร้อมใจกันไปรดน้ำดำหัวในทุกๆวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์ มะเฟืองนี่ไม่เคยเห็นแกในยามที่เคยเป็นผู้ร้ายจ้องเขมือบสมบัติของวัด แล้วก็เอามาสร้างความสมบูรณ์พูนสุขให้กับตัวเอง มาเห็นก็ต่อเมื่อสารรูปแกน่าสงสารน่าสมเพชเวทนาเป็นที่สุด นั้นเป็นนอนแถวบริเวณที่เคยเป็นบ้านของแก ซึ่งตอนนี้กลายเป็นตลาดร้านค้าชุมชนไปแล้ว ใครผ่านไปผ่านมาเห็นสภาพแก แล้วเรื่องราวของแกแต่หนหลังก็ถูกเล่าซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับว่าแกกำลังถูกประจานรายวันอย่างนั้นแหละ มะเฟืองก็ขอเสื้อผ้าเก่าๆ ของพ่อของแม่มาให้หนานเป็งผีบ้าเนี่ยใส่ เธอก็คะยั้นคะยอให้แกเปลี่ยนพอแกไม่ยอมเปลี่ยนมะเฟืองก็เอาขนมจ้างเด็กๆให้ช่วยกันจับใส่ให้แกใหม่ พอแกใส่ได้ 2-3 วันก็ถอดทิ้งพร่ำพูดแต่ว่าเดี๋ยวก็ไฟไหม้หมดเนี่ยไม่ต้องใส่อะเดี๋ยวก็ไฟไหม้หมด แต่ละวันชาวบ้านก็ผลัดเปลี่ยนเอาของกินบ้างขนมบ้างมาให้แกกินพอมีชีวิตอยู่ไปวันๆเวลาใครเอาของมาให้หนานเป็งผีบ้าก็สวดให้ศีลให้พรได้จนจบ บางทีก็นั่งสวดมนต์ได้เป็นวันๆบางวันก็นั่งนับเศษกระดาษบ้างก้อนหินบ้างแล้วก็เอาใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงจนตุง พอเจอใครก็เที่ยวอวดเขาว่าแกมีเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่บางวันแกก็นั่งร้องไห้คร่ำครวญถึงวัวควายหมูเป็ดไก่ที่มันถูกไฟคลอกตายยกเล้าไปตั้งแต่เหตุการณ์คราวนั้น นับตั้งแต่แกกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ชาวบ้านก็มีกิจกรรมประจำวันคือติดตามดูหนานเป็งผีบ้า แล้วก็คุยกันถึงเรื่องเก่าๆ พวกมีลูกก็สอนลูกให้ดูหนานเป็งเป็นตัวอย่างพวกมีหลานก็สอนหลานให้เป็นคนมีศีลมีสัตย์อย่าคดโกงเอาสมบัติวัด มาเป็นตัวของตัวเอง พ่อของมาเฟืองนะเคยพูดบอกว่ามาเฟืองเอ้ย เอ็งเชื่อไหมว่าไฟไหม้คราวนั้นน่ะ มันเลือกเผาบ้านคนได้ มาเฟืองนะเชื่อ 100% เลยทั้งนี้ก็เพราะว่าชาวบ้านเนี่ย เขาเล่าให้ฟัง ว่าเหตุการณ์คราวนั้นน่ะ ที่แรกเนี่ยไฟมันไหม้มาคนละทิศคนละทางกับบ้านหนานเป็ง ก็จะมีแต่บ้านหนานเป็งเท่านั้นแหละที่จะไม่ถูกไฟเผา เพราะว่าอยู่คนละทางกับที่ไฟป่ามันลามมา เสร็จแล้วก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งพากันขนข้าวขนของไปไว้ที่บ้านหนานเป็ง แต่ก็ปรากฏว่ายังไงไม่รู้ลมเปลี่ยนทิศจู่ๆลมพัดลูกไฟโยนไป โยนมาแล้วก็พุ่งไปบ้านหนานเป็งในชั่วพริบตาเดียวแล้วก็ทุกอย่างก็เรียบวุฒในเวลาไม่นานนัก บางบ้านนี่ไฟกลับโยนลูกไฟกระโดดข้ามหลังคาแล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปเฉยๆไม่ไหม้ บางบ้านเปลวไฟแค่ลามเลียลอดใต้ถุนไปเผาใบไม้แห้งเสร็จแล้วก็ดับไปเอง บ้านจำนวน22หลังที่มอดไหม้ไปในกองไฟในคราวนั้น เล่าลือกันว่า ส่วนใหญ่ จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับหนานเป็ง เป็นพวกที่มีส่วนเชื่อมโยงในการเอาเงินวัดมากินมาใช้กันเป็นกระบวนการ เหตุการณ์ที่ว่าไฟป่าครั้งนั้นมันเลือกเผาบ้านคนได้เนี่ย ครับเกิดขึ้นที่ตลาดกาสลอง เชียงใหม่ครับเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์จริงๆครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ความจริงคนที่อยู่ติดกับวัดเนี่ยน่าจะเข้าวัดทำบุญให้มันบ่อยมากกว่าคนที่เขาอยู่ไกลๆถึงเวลาที่วัดมีงานทอดกฐินผ้าป่าก็น่าที่จะเข้าไปช่วยทางวัดบ้างแต่สำหรับตาหยวกคนนี้ เลย นอกจากจะไม่เข้าวัดแล้วยังมีความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิอีกว่า ทำบุญเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่า พระก็คือคนโกนหัวนุ่งเหลืองห่มเหลืองดีแต่ขอข้าวชาวบ้านกินไปวันๆกินแล้วก็นอนนอนเสร็จแล้วก็ร้องเพลง พอว่างจากทำนางานอดิเรกของแกก็คือการเล่นไก่ ไอ้ไก่ที่แกเลี้ยงเนี่ยเป็นไก่ชนวันๆแกจะคลุกอยู่กับไก่ชนของแกนี่แหละ ราดน้ำไก่บ้างย้อนคอไก่บ้างอาบน้ำว่านทาขมิ้นให้ไก่บ้าง นะที่บ้านของแกนี่นักเลงไก่วิ่งเข้าวิ่งออกเป็นเทือกเลยวันไหนถ้าแกอุ้มไก่ไปบ่อนวันนั้นบ้านแกก็เงียบหน่อย ที่ดินธรณีสงฆ์อันเป็นเขตวัดเนี่ยอยู่ติดกับเขตบ้านของแก ซึ่งมันแหลมยื่นเข้าไปแบบสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็เขตรั้วกั้นก็เป็นแนวยาว เป็นกอไผ่5-6 กอยาวตลอดแนว ตาหยวกนี่แกโลภมากแกคิดว่าที่ดินบ้านแกนี่ยังน้อยไปหน่อย ก็เลยรุกที่วัดเสียเลย ทีนี้อยู่ๆแกจะรุกเข้าไปเฉยๆก็ดูจะเป็นการน่าเกลียดแกก็ใช้วิธีให้กอไผ่เดินได้ คือการฟันกอไผ่ ในรั้วบ้านของแกทางด้านซีกบ้านของแกนี่นะฟันออกไปบ้างริมริมกอ แล้วเวลาหน้าฝนหน่อไม้มันแตกหน่อโผล่ขึ้นมา แกก็ เอามาต้มกับกระดูกหมูกินบ้าง โดยที่ปล่อยให้หน่อไม้เนี่ยแทงยอดขึ้นไปทางเขตวัด แกทำอย่างนี้เป็นประจำ ไม่นานกอไผ่มันก็ขยับรุกเข้าไปในเขตวัดทีละน้อยทีละน้อย จากคืบเป็นศอกจากศอกเป็นวาไปตลอดแนวรั้วเลยทีเดียว เจ้าอาวาสท่านก็ไม่ได้ตรวจตราเพราะว่าท่านเป็นพระ ใครเห็นว่าเขตวัด ก็คงจะไม่มีใครกล้าเสี่ยงกับบาปกรรมรุกล้ำเข้ามาหรอก แต่ความจริงท่านคิดผิดก็ใจบัณฑิตจะไปวัดใจโจรได้ยังไง คนเราเนี่ยถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะนี่อย่าว่าแต่รุกที่วัดเลย หักคอพระพุทธรูปเอาไปขายฝรั่งมันยังทำได้ลงคอ จวบจนวันหนึ่งตาอินแกเป็นมักนายกวัดเนี่ย แกเป็นคนเก่าคนแก่คู่บารมีมากับวัด แกก็เดินเล่นไปรอบๆบริเวณวัดตามประสาคนไม่มีอะไรจะทำเดินไปก็สำรวจตรวจตรา รอบบริเวณวัดไปด้วยเสร็จแล้วแกก็ตกใจเมื่อพบว่าวัดโดนรุกที่ แกก็วิ่งจั่นไปรายงานให้เจ้าอาวาสได้รับทราบ หลวงพ่อเจ้าอาวาสฟังแล้วท่านก็พิจารณาว่าหนอเหตุไฉนโยมหยวกเขาถึงได้ทำอย่างนี้ แต่ท่านเป็นพระก็ยังมองโลกในแง่ดีว่า โยมหยวกแกอาจจะไม่ได้ตั้งใจรุกที่วัดก็ได้ นะ คนเรามุ่งแต่ทำความสะอาดหน้าบ้านตัวเองถางรั้วเพื่อให้บ้านตัวเองสะอาดน่าอยู่น่าอาศัย โดยลืมไปว่ากอไผ่นี่มันขยับได้ เขาอาจจะไม่เจตนารุกที่วัดก็ได้ หลวงพ่อท่านคิดอย่างนี้ก็ประชุมกรรมการวัด ส่งคนไปพูดจากับตาหยวกขอให้หยุดการฟันหน่อไม้ลงเพียงแค่นั้น แต่แทนที่ตาหยวกจะยอมรับแต่โดยดี แกกลับเอะอะเอตโรด่ากราดตั้งแต่สมภารยันมัคคนายกวัด หาว่าเจ้าอาวาสเนี่ยหมิ่นประมาทตัวบ้างละ สมภารขี้งกบ้างละ กอไผ่มันก็อยู่ที่เดิมของมันจะหาว่ารุกที่วัดได้ยังไงถ้าแน่จริงก็ไปฟ้องเอาสินี่แหละนะสันดานคนโกง เมื่อหลวงพ่อท่านรู้เรื่องเข้าก็ปลงอนิจจัง ท่านก็บอกว่าในเมื่อตักเตือนกันดีๆไม่ฟังก็ปล่อยเขาไปเถอะ ไอ้จะฟ้องร้องกันถึงโรงถึงศาลมันก็ไม่ใช่กิจของพระ คนเราทำกรรมอะไรไว้ไม่ช้าผลกรรมมันก็มาตอบสนองเองนั่นแหละไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้านะ คนเราเกิดมาตัวเปล่าไปก็ตัวเปล่าเอาอะไรไปไม่ได้ทั้งทรัพย์สินเงินทองนะ แรกก็เกิดมา คนเกิดมาเนี่ยมือกำร่ามาเชียวบอกถึงอำนาจกิเลสว่ากูเอาทุกอย่างอะนะกอบโกยทรัพย์สมบัติใส่ตัว พอตายปุ๊บมือแบนะแบมือกลับไปเปล่าๆเงินสักสลึงหนึ่งก็เอาไปไม่ได้ แบมือไว้เขารดน้ำศพเท่านั้นเอง เหรียญเขาหย่อใส่ปากยังเอาไปไม่ได้เลย ผลกรรมเท่านั้นแหละที่จะตามติดไปในภพหน้า หลวงพ่อท่านก็ถือโอกาสเทศสั่งสอนเหล่ากรรมการวัดไปเสียเลย วิถีชีวิตของตาหยวกนี่ก็วนเวียนเปลี่ยนราศีไปตามคันลองจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี อยู่มาปีหนึ่งจะเป็นด้วยอกุศลกรรมตามทันหรืออย่างไรไม่ทราบ ประมาณต้นปี 2516 คืนวันหนึ่งตาหยวกแกกลับจากงานกินเลี้ยง แกไปงานบวชนาคมา ขับรถมอเตอร์ไซค์มาตามถนนเพื่อจะกลับบ้าน ปรากฏว่ามีรถปิกอัพคันหนึ่งแล่นมาเฉี่ยวเอารถของตาหยวกกระเด็นตกลงไปข้างทาง ตาหยวกหัวฟาดพื้นสลบไสลชาวบ้านก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชที่สุพรรณบุรีแหละ แต่ว่าทางโรงพยาบาลเขาแนะนำให้ส่งไปรักษาต่อ ที่ศิริราชที่กรุงเทพ ลูกเมียนำแกไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช3 เดือนกว่าก็กลับมารักษาต่อที่บ้านตามมีตามเกิด เพราะว่าเงินทองก็ร่อยหรอลงไปมาก ประกอบกับอาการของแกก็ไม่มีทีท่าว่าจะหายเป็นปกติได้เพราะว่าแขนขาเป็นอัมพาตขยับไม่ได้ต้องนอนแซวอยู่กับเตียง แต่ก็ยังพอพูดได้บ้างเป็นบางประโยคอ้ออ้อแอแอ ร่างกายก็ผ่ายผอมลงอย่างรวดเร็วข้าวปลาก็กินไม่ค่อยได้ ลูกเมียต้องคอยปรนนิบัติป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดอุจจาระปัสสาวะให้ อีกประมาณ2 เดือนต่อมา อำนาจแห่งอกุศลกรรมก็ตามทัน ตาหยวกเริ่มกระสับกระส่ายดิ้นทุรนทุราย ร้องบอกลูกเมียด้วยน้ำเสียงอ้ออ้อแอแอพอจับความได้ว่ามีหนามแหลมทิ่มหลังแกอยู่ ลูกเมียก็ประคองร่างแกขึ้นมาตรวจดูบนที่นอน ดูหลังดูไหล่แกก็ไม่เห็นมีอะไรก็วางลงไปใหม่ เดี๋ยวเดียวแกก็ดิ้นทุรนทุรายร้องอีกว่ามีหนามแหลมมาทิ่มหลัง ลูกเมียก็งงต่อเหตุการณ์เป็นอันมากก็ต้องคอยจับตัวตาหยวกประคองให้นั่งอยู่ตลอดเวลา พอแกเมื่อยมากๆก็ค่อยๆปล่อยให้แกเอนหลังลงไปแกก็สะดุ้งเฮือกร้องโอยโอยทุกครั้งว่าหนามแหลมมันทิ่มหลัง ลูกเมียก็ต้องผลัดกันประคองให้แกนั่งโงนเงนอยู่ตลอดเวลา สภาพของแกตอนนั้นไม่ผิดกับพวก อธิสมานกายที่จิตรกรเขาวาดไว้ตามผนังโบสถ์ ร่างกายผายผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูก โหนกแก้มสูง กระบอกตาในกลวงลึกขุ่นมัวหนวดเคราสีขี้เถ้า อ้าปากปังงับปังงับหายใจดังคลืดคลาดคลืดคลาดนานๆจะโก่งคอขย้อนเสลดออกมาเสียงออกออกออกเหมือนเสียงไก่ไม่มีผิด ตาหยวกแกต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเพราะว่าอกุศลกรรมที่แกรุกที่วัดด้วยการใช้หน่อไม้เป็นเครื่องมือ พอใกล้จะถึงเวลาจะสิ้นใจก็เกิดนิมิตอุปาทานว่ามีหนามแหลมทิ่มหลังอยู่ตลอดเวลา แกเสวยผลแห่งอกุศลกรรมอยู่นานถึง7 วันก็หมดลมหายใจ หลังจากจัดงานฌาปนกิจศพแกเสร็จเรียบร้อย ยายพลับเมียแกก็จัดการนิมนต์ให้เจ้าอาวาสและกรรมการวัด ไปยืนปักหลักเขตกันใหม่ โดยยินยอมคืนที่ธรณีสงฆ์ให้ดังเดิม ส่วนกอไผ่เจ้าปัญหานี่ยายพลับก็จ้างคนมาขุดโค่นถวายวัดไป เปลี่ยนเป็นล้อมรั้วลวดหนามแทน กิจการไก่ชนของตาหยวกก็เลิกให้ชาวบ้านเอาไก่ไปเลี้ยงหมด ยายพลับเป็นคนใจบุญอยู่บ้างปกติจะทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ ยิ่งพอผัวตายลงก็ยิ่งเข้าวัดทำบุญใหญ่ แกเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าเคยฝันเห็นตาหยวกเนี่ยไปยืนแบกแผ่นดินตัวดำเมื่อมเนี่ย ท่าทางได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส แล้วบริเวณที่แกยืนอยู่ก็มนมัวสลัวลางเต็มไปด้วยหมอกควันบรรยากาศ น่ากลัว ยายพลับแกรู้ว่าต้องเป็นอกุศลกรรมที่ผัวแกเคยรุกที่วัด แกก็ทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลไปให้ตาหยวกอยู่เสมอส่วนจะได้หรือว่าไม่ได้นั้นตาหยวกเท่านั้นนะครับที่จะรู้ได้